บุ๋มปนัดดา รับท้องจริง ยันไม่ได้ปิด แค่ไม่มีคนถาม กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจ และถกเถียงว่า2ดาราที่ท้องใกล้คลอด และไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร ซึ่งชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่นักแสดงสาวบุ๋มปนัดดา และซาร่านลิน หรือซาร่า AF ซึ่งสาวซาร่าก็ออกมายอมรับตอนนี้กำลังตั้งท้องเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดสาวบุ๋มปนัดดาได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการตกมันบันเทิงถึงประเด็นดังกล่าวว่า เผยเรื่องข่าวท้องจริงๆไม่ได้ปิด แค่ไม่มีคนถาม ถามมาก็บอก ส่วนตัวมารู้ว่าท้องตอนตั้งครรภ์4 เดือน ครั้งแรกนึกว่าเป็นวัยทองประจำเดือนไม่มา พอไปตรวจสรุปท้อง ส่วนเรื่องซุ่มแต่งงานจดทะเบียนสมรส ไม่ได้ซุ่มถามมาก็ตอบ คือเราแต่งงานมา2 ปีแล้ว ไม่ได้ท้องก่อนแต่งแน่นอนค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้พลาดด้วย เราตั้งใจมี ที่ผ่านมาไม่ได้ออกมาพูด เพราะว่าอยากให้ชัวร์มากกว่านี้ เราอายุเยอะ การที่ท้องมันก็จะมีความเสี่ยงกับเด็ก ส่วนสามีพอรู้ว่าเราท้องก็ดีใจ และยังแซวว่าคนที่2เมื่อไหร่ ส่วนท้องนี้ได้เพศชาย กำหนดคลอดพรุ่งนี้ เสร็จงานก็เตรียมไปโรงพยาบาลเลย